เลย
ย่าบ้านภาษาคงจะลงนะ
เมื่อก่อนแต่ก่อน ฮะ
บ้านภาษาฮะ
ลงลง
ลงเยอะเยอะ
ถ้าลุงเสือทำนะถ้าลุงเสือ
มันลงเหมือนกันหมดแหละ
อันนี้มันเป็นปลาตามธรรมชาติใช่ไหมปลาซิว
เออ
ปลาซิว
น้อยๆเนี่ย
ปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาที่ไม่ได้ปล่อยก็ปะปนกันไปอยู่นี่แหละ
ไล่นะก็ยบยบยบอยู่
มันมายังไงอ่ะที่มาตามธรรมชาติเนี่ย
แล้วมันก็ขึ้นมาตามน้ำมาจากสระบัวไง
อ๋ออุ้ยเมื่อกี้ตัว
เอาแตกจากนะเมื่อกี้นี่นะ
เอา
ใหญ่
เดี๋ยวตัวใหญ่นั้นปลา
เร็ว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 
แตกจากนะเมื่อกี้นี่นะ
เดี๋ยวให้มันมาเยอะก่อนให้มันมาเยอะก่อน
ปลาลุงหน้าบ่เพะแล้วมันเนี่ย
อ้า
โอ้
ยี่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่แหละวิธีตกปลา
อืม
วิปลาตัวใหญ่มา
อ๋อ
ไหน
จริงเหรอ
ทำหน้าตาสวดหน่อยสิทำหน้าตาสวดหน่อยสิ
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว ยกอีกก่อนยกอีกก่อน
อืม
เดี๋ยวมันมาเยอะก่อน
จะพาไปดูปลาในนา
ไหนอ่ะ เอ้ย
โอ้
วิ
โอ้ยมันไม่มาปลาน่ะ
ปลาตัวใหญ่มามันจะหลุด
บอก
ว้า
โอ้
โอ้
ย ย่าบังกล้อง
อันนี้ปลาอันนั้นปลาเขาเลยเฮ้ย
ปลาขมน
ปลาขาวมน
เออ
ปลาขาวบน
เออขาวมนเนี่ยมันจะไม่มีขี้มันจะอร่อยเออขี้มันไม่มีใช่มันจะขาวเลย
เอาเหรอ จริงเหรอ
ย่าดูกล้องด้วยถ่ายให้มันสวยๆหน่อยกล้องเจ้าของอ่ะ
ไม่มีขี้
โอ
เดี๋ยวดู
้ โหดูยอดหญ้าเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
นั่นแหละ
ตอนนี้บ่
น้ำค้างมันยอดข้าว
อย่าเหยียบไอ้กระเป๋าใคร
โอ้ยสวยมากเลยคุณผู้ชม
เห็นมันวางอยู่
นี่
ว้า
โอ้
วได้เยอะได้เยอะเลย
ย
เออได้เยอะมาก
สิ
งดงามนะฮะธรรมชาติของสร้างนะฮะ
โอ้ป่าลงปืนมาเฮ้ย
ว
มีแมงปออ้าวแมงปอสีดำบิน
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นดูพี่น้อง ว้าว ดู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 
ตอนนี้บุญเหลือกับบุญรอดบอกสนใจค่อยแน่สนใจค่อยแน่
ป้า ป้า ย่า
อย่าสนใจแต่ปลาหลาย
โทรไปบอกป้า
เดี๋ยวเราจะไป
ป้าเลย
นะดู
โอ
บอกป้ามาทำ
้
นะน้องวัวกันนะคุณผู้ชมนะไป
มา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 หนูจับให้
นะ
โทรบอกว่าจะมาหรือเปล่า ปลาลงแต่ได้ซ้อนปลาได้เยอะเลยลงบอก
อ้า
โอ้
ว
เนี่ยกล้องย่าสวยจะตายแต่แกไม่เข้าใจถ่ายเมื่อกี้ก็ไม่เห็นหัวเห็นหางเลย
ก็สวิงขาดด้วยพี่น้องอุ้ยปลาตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาตัวใหญ่
อุ้ยอุ้ย
อ้าวดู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  พี่น้องนี่นี่นี่
เดี๋ยวไปถ่ายวัวต่อ ที่เราลงคลิปก่อนคลิปหนึ่ง
ปลาลุ่มหน้า ปลาลุ่มหน้า ปลาลุ่มปลาขมิ้นปลาขาวอยู่นี่ละ ปลาหอมยกอ่าง
จะมาทำคลิปบ่อย่างนี้
ปลาขมิ้น
โอ
เออ้ เราเอา ได้อยู่ได้สวิงเออเราได้สวิง ปลามันลง ปลามันละหื้นมาแล้วล่ะวันนี้มันละเต้าลง
ได้แล้วไหมหนูดูให้
ปลาตามลงเดี๋ยวเขาจะไปเขาจะไปซูมด้วยกัน
มันหื้นมาตะกี้แล้วมันเต้า เออ
ฮะ
เขาจะไปซูมด้วยกัน
อ๋อ
ป้าดาเราเอาสวิงงอกแล้วเอาเสื้อกระยังแล้วได้ แล้วเราเอาลงไปอู้ได้เราวะ เราว่าเราลงไปอู้ได้ เออ
ไปมาทำคลิปแล้ว
ได้ แล้วมันอู้พอแล้ว เออคนหมดแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะคะ
ปลาไหลสด
เดี๋ยว
ปลาไหลสดอยู่เอาโลดนะวะเอามาอู้กินโลด เอามาอู้
อยากให้ทำคลิปไงนะป้าถ่ายสวยๆเอาคลิปย่าเลยให้ป้ามา
เอาถ่ายให้หน่อยถ่ายช่วยๆหน่อยถ่ายยังไง
นี
ก็ได้ค่อยก็ได้ส่งแต่ป้าดาแล้วก็หัวป้าดานี่แหละ
่
อืม
เออไปแล้ว มุนโอม
โอ้ โห
เออได้หน่อยเนาะ โอ้มันเตะยุ่มยุ่มยุ่มอยู่คือเดี๋ยวกับป่าลงหน้าบ้านเฮาแล้วนี่เนาะ
อืมได้เข้าไปล้างตุ่งเลยยะ
โอ้โหใหญ่นั่นนะเว้ย
สิ
ใหญ่เลย
ใหญ่คือหน้าลุงเต่านะ
ไปไหมไปไหม
อืม
มีแม่ละเป็นกระสอบคุณบอก
ไปไหม
มา
ของเรา
ขี่รถไปดูไหม
แล้ว
ไปดูของเรานะ
อืม
อืม
เราได้ฮะละใหญ่นั่นนะป่าที่พะวอกในลงหน้าระเบิดตัว
แม้นครับมันไปร่วมมงทางเดียวกันนะ
อืม
เออ
เดี๋ยวมันมาเยอะๆก่อน
อืม นี่นะคะการไล่จับปลาต้องไม่มีใครต้องดาด้า
โอ้โห
โอ้โห
ป่าเขามุ่นซ้ำนะ ป่าเขามุ่นป่านี่เนาะมันก็เซ่ยๆมันละลงแต่เช้ามันเริ่มมันก็สามารถลงนี่หรอ
เออมันลงแต่เช้าคนละฮะมันอันขานี่มันกระโดดห้ามได้อยู่มันก็กระโดดห้ามตัวมันกระโดดกัน
บอก เออ
มันก็ลงแต่เมื่อคืนนี่ละยะมันก็ลงแต่พร้อมน้ำพุ่นละ
ดีนะดาด้ามาทันอ่ะ ย่า ดีนะดาด้ามาถ้าดาด้าไม่มานะปลาไปหมด
มีมันก็อยู่นี่ล่ะ
นั่นนี่ครั้ง
ปลาช่อนใหญ่มันจะกระโดดไม่ใช่เหรอ
มันกระโดดกระท่อนใหญ่มันไม่เหลืออยู่แล้วมันกระโดดข้ามนี่
กระโดดอยู่ปลาซอนนะ แล้วก็
ขนาดปลานี่มันก็กระโดดได้นี่
ตุ๊บเต๊บตุ๊บเต๊บนะ
ปลาน้อยนี่มันก็กระโดด
เออแต่ว่าปลาเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้หรอกมัน
มันกระโดดข้ามได้อยู่ระยะ
อืม
มันกระตูมันกระโดดได้มันก็ข้ามมันก็มันอยู่ข้างนอกนี่ได้เต็มเลย
แต่ว่า นะ
นั่นแหละ
เอาไปอู้แล้วอู้โลดปลาธรรมชาติมันปลาเลี้ยง
เออปลาเลี้ยงเขาก็เอาไว้ ปลาเลี้ยงมันก็อยู่
ไม่ใช่ปลาเลี้ยงอันนี้แม่นปลาปล่อยปลาเห่าอันนี้ไม่มาแต่เออ กินได้หั่นละเนาะ มันไม่เป็นเพอดอกแล้ววะ
มันเป็นปลาซิวที่เราไม่ได้ปล่อยไง
ใช่ปลาเราไม่ใช่ปลาที่
มันเป็นปลาซิวมาจากธรรมชาติ
โอ้โ
ปล่อย
โอ้โหมาเป็นสายน้ำเลยนะคะพี่
ห ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนปลานี้มันมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
เหมือนไหมปีนั้นน่ะที่เราไปบ้านภาษา
เออบ้านภาษาก็เลยเยอะ
ว้าว
โอ้ภาษาเอามาเขาอันเลือน่ะเนาะ
อืม
อยู่ที่เลือกันละได้แล้วมันนี่นะ
ได้นั่นแหละ
บ้านเขานี่นะ
พ่อวายะ พ่ออะไรบอก
พอละไป
ได้ว่าเอาแต่มันได้ถ้วยนึงได้เบิ่ง ได้ถ้วยแล้วบ่
แล้วมันได้โทษจีค่ะ
ได้แล้วเหรอเออถ้วยนึงได้แล้ว ได้พอถ้วยอยู่บ่ได้ ได้อยู่ได้สิเนาะ
ไม่แน่นะเวลาสายๆมันอาจจะลงเยอะกว่านี้ก็ได้นะ
เอารถแหละเอารถประดาเอาจนนั้น
เยอะถ้าเรานั่งเฝ้า ถ้าเรานั่งเฝ้ามันก็
เอา
เอาจนพ่อกินเลยแล้วเอามือไปนะคะ
ไปทำงานอย่างอื่น
สดๆแบบนี้เลยเนาะ
นี่โอ้โ
นะ
มาไหมย่าย่าเอากล้องไปถ่ายเดี๋ยวกลับไปได้
ห สวยมากสวยมาก
สดๆแบบนี้เลยเนาะ
สดสดอ่ะ
โอ
ว้าเอายกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีกทีไม่ได้ยกไงโอ้
้
นี่ฮะว้า
บ้านเฮาก็สิแนวนี้ละบ้านเฮา
ปลา อีสานบ้านเฮาแบบนี้แหละกินแบบบ้านๆเนาะ
อีสานบ้านเฮา
นี่นะคะมันก็จะลัง ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะพี่
โอ้พี่น้องค่อยจะอ่อนดิค่อยจะอ่อนป่าดิ
เนาะ
นะทาง
สดๆ
จะอ่อน
โน้นมันก็จะลงตรงนู้นนะคะ
เลยเนาะ
สดๆเลยแล้วมันเป็นปลาขาวมนด้วยนี่ปลาขาวมนปลาอันนี้นะปลาสอยปลาซิวโอ้
อุ้ย ปลาสร้อยก็มีนะไม่ได้
ปลาสร้อยปลาซิวเออมันก็มีแหละ
จริงไง นั่นจะมองเขามองไปเดียวค่อยรู้เลยเป็นปลาสร้อย
ปลาไอ้ตะเพียนเห็นไหม
ไม่ปลาสร้อยก็ตะเพียนด้วยไง
เอาปลาตะเพียนจับออกเลย
แม่นบ่ ไหน
มันตัวเล็กๆยังใช่ไหมน่า มาดามาดูดิ นี่มาดูดิ
มันแม่นบ่ปลาซิแม่นบ่ปลาตะเพียน
นี่ นี่
ไหนไม่ใช่
ใช่ไหม ฮะ
ปลาขาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มน
ปลาขมน
อ๋อเหรอ
เออปลาขาวมนอันนี้นะ
อ๋อถ้าเป็นตะเพียนมันจะมีจุดแดงๆใช่ไหม
ใช่ปลาตะเพียน
เดี๋ยว
ไปไว้นี่แหละ
เราเดินดูตามน้ำดูสิว่ามันจะไปถึงไหน
ไปเราจะลงไปดู
มีปลาไหมนะ
วันนี้ Wi-Fi ก็ไม่มี
Wi-Fi ก็มีไม่รู้เราจะ
จะลงคลิปได้ไหมนี่
ทำคลิปไปได้ยังไงเอา
มาลุ้นกัน
ไปลุ้นกัน
โอ้ปลามัน
นี่นะ
ไม่ขึ้นมาแต่มันปลามันจะลง
ไม่น่า เราอาจจะได้ปลาตัวใหญ่ก็ได้ย่าเดินไป ปลามันอาจจะขึ้นมา
ด่านไหน ไปดูอีกด่านหนึ่งมันมีสองด่านในป้าไทยบ้านนะแม่
เดินหลบน้ำ นะคะ เนี่ย นี่นะคะ สวยมากเลยบรรยากาศวันนี้เราก็ ติดลบติดด่านนะอยู่ข้างบน นะคะ
มันอันนี้มันน้ำ มาดูป้าดาบอกว่าไปดูด่าน
อีกด่านนึงเหรอ นี่นะคะตี แล้วเราจะไปดูด่าน นี่ค่ะ ไปจะไปดูตรงนี้อีกด่านหนึ่ง มีหรือเปล่านะสิ นี่นะคะ ด่านที่ลุงช่างทำไว้นะสิ มาดูด่านนี้ ว่ามีด่านไหม โอ้ด่านนี้ก็ไม่มีนะคะ ปลา เนี่ย ด่านนี้ไม่มีนะคะสิ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ โอ้ยามเช้า นี่นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเมื่อกี้นี้เราไปดูปลานะปลาที่ ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำเยอะนะคะปลาก็เลยขึ้นนะคะสิเนาะ ขึ้นเต็มนาเลยนะคะ ด่านตรงโน้นนะคะด่านตรงโน้น เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ